เปิดแล้วเซิร์ฟเวอร์ หกสี่หก มีเหรอเต๋าเชจะพลาด พร้อมแจก ไอ ดี เหมือนเดิม จะเกลือหรือจะโหดแค่ไหน ไปดูกัน
Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม เติมเกม One Punch Man The Strongest ในราคาถูกที่สุด คุ้มที่สุด ยิ่งเติม ยิ่งลด เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับไปเลย Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระ ผ่านบัตรเครดิตที่สามารถผ่อนชำระได้นานสูงสุด สิบ เดือน พร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและ LINE เติมถูก เติมง่าย เติมไว ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ต้อง Richman Shop เท่านั้น
ก็สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเต๋าเชนะครับทุกคนวันนี้อยู่กันที่เซิร์ฟเวอร์ หกสี่หก ครับผมนะก็เป็นเซิร์ฟเวอร์ใหม่ที่เปิดในวันเสาร์นี้นะครับทุกคนและเหมือนเดิมทุกคนนะผมก็เหมือนเดิมวันนี้ผมเตรียมตั๋วมาทั้งหมดประมาณ ห้าสิบหกสิบใบนะครับทุกคนนะก็เป็นวันแรกนะแต่ที่สำคัญคือผมเตรียมตั๋วม่วงไว้เก้าใบครับทุกคนนะ แล้วผมก็ไปเปิดใน stream เพิ่มอีกครับทุกคนสำหรับตั๋วม่วงนะเดี๋ยวผมเอาคลิปมาให้ทุกคนได้ดูกันผมบอกเลยว่าทองออกแบบกระจุยกระจายอ่ะเออแล้วผมบอกเลยว่าคลิปนี้ทุกคนกดติดตามกันไว้กดไลค์กันไว้นะผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะผมมีแจกอีกสิบ ไอ ดี นะครับทุกคนนะก็รอไว้ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับทุกคนนะ
ทุกคนกำลังประสบปัญหานี้อยู่ใช่ไหมกับการเล่นเกม One Punch Man The Strongest ไม่ว่าจะเวลช้า ดันพลังไม่ทัน ตามเพื่อนไม่ทัน สู้เพื่อนไม่ได้ หรือไม่มีเวลาเล่น วันนี้ผมขอเสนอแนวทางการแก้ปัญหา เต๋าเชช็อป ร้านบริการรับเล่น ไอ ดี One Punch Man The Strongest วันละ สามสิบห้า บาท จ้าง สาม วันดันพลังฟรีหนึ่งครั้ง หรือจะจ้างดันพลังอย่างเดียวก็มี สนใจสามารถดูรีวิวก่อนได้ บอกเลยว่างานดีจัด งานถูกงานไว งานดีต้องเต๋าเชช็อป ใครสนใจสามารถติดต่อมาที่ Facebook ของผมได้ ขึ้นรูป Facebook ให้ดู นี่มาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
มาครับทุกคนนะเดี๋ยวเราจะเริ่มเปิดกันเลยครับผมจากตัวเหลืองกันเลยแล้วกันนะครับทุกคนนะเอาแบบน้ำจงน้ำจิ้มไปก่อนตัวเหลืองครับผมนะหนึ่งใบแรก เขียวปรึด หนึ่งใบแรกคือเขียวปรึดครับผมนะไม่ได้หวังไม่คาดหวังไม่ผิดหวังเกมเขาบอกอยู่แล้วครับผมตรงนี้ ต่อมาครับผมนะ ไปสิบใบฟึบ และสำหรับใครกำลังมองหา ไอ ดี แบบนี้ครับทุกคนนะเพื่อไปเปิดนะแบบว่าถ้ารอแจกไม่ทันนะก็สามารถไปจัดได้ที่เว็บเต่าเชช็อปนะครับผมนะตอนนี้ผมก็ลงในเว็บเต่าเชช็อปเป็นที่เรียบร้อยนะผมนะพิมพ์ใน Google ว่าเต่าเชช็อปได้เลยนะครับผมตรงนี้โอ้โหแม่งไม่มีม่วงเลยเหรอวะมา ใบเหลือง ใบเหลืองยังไงใบเหลืองฟึบ สุ่มเลยผมขอชาร์จนิดนึงขอชาร์จนิดนึงขอชาร์จนิดนึงฟึบมีม่วงมามีม่วงมายังไงยังไงสิตัวอะไรเดี๋ยวจะแสดงพลังให้แกดูตัวอะไรเอ่ย เป็น Beast King นะครับทุกคนตรงนี้เฮ้ยแม่งมาทุกเซิร์ฟเวอร์ ต่อไปเป็นใบแดงครับผมนะก็ตอนนี้ rate up ก็จะเป็นราชาทะเลลึกอยู่นะครับผมแต่เรา เราเอาก่อนเลยปะเอาก่อนเลยว่าราชาทะเลลึกเอาก่อนเลยแล้วกันทุกคนเพราะว่าไอ้ยหรือเพราะเอาดีกว่าเอาตู้ธรรมดาก่อนเผื่อสุ่มได้ลูกแก้วอีกาซาไนท์เออตรงนี้เอาลูกแก้วธรรมดาก่อนทุกคนนะตรงนี้มาตัวแรกการันตีจะได้ตัวอะไรมีโจซีมีด้วงมี จี โฟร์ มาดูกันทุกคนว่าจะได้ตัวอะไรฟึบทองแน่นอนอยู่แล้วแต่ตัวอะไรเท่านั้นเอง ตัวอะไรเท่านั้นเองถ้าดีสุดก็ต้องโจซีอยู่แล้วครับผมตรงนี้ ฟึบฟึบโจซีหรือเปล่าไม่เพียงแต่ฟังก์ชันเรียบร้อย ผมบอกเลยว่า ไอ ดี นี้มีเกิดโจซีมาแล้วครับผม ปืนใหญ่ถล่มดวงดาวล้างจักรวาล โอเค ดีมากเกม ต่อไปโลที่สองครับผม ลุย โลที่สองขอทองติดแบบคลิปที่แล้วได้ไหมคลิปที่แล้วผมแบบเปิดหกสิบใบแม่ง เปิดประมาณหกสิบเจ็ดสิบใบเนี่ยทุกคนแม่งได้ทองประมาณเจ็ดแปดทองอ่ะเออคลิปที่แล้วอ่ะหรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิดนะ ย้อนกลับไปดูได้นะครับผมตรงนี้ โลที่สองม่วงมาเลย ม่วงมาแต่ไกล ม่วงมาแต่ไกล ฟึบตัวอะไร อย่ามาเกะกะ กอริลลาไซบอกเพื่อนรักบิสคิง เพื่อนรักกันเลย แม่ง ต่อไปไม่ก็สมัยแมน ไม่ก็สเน็ก ไม่ก็บูไฟ ทุกคนรอดูเลย ทุกคนรอดูเลย ถ้าม่วงมา ไม่สเน็ก ไม่บูไฟก็สมัยแมน ไม่ก็ฟุกให้เกาไข่จีนัทอืม ม่วง อยู่แล้ว มาดูกันลุ้นกันทุกคนตัวอะไร สองม่วงด้วย เป็นไง สองม่วงด้วยตัวแรก อยากจะเริ่มการแข่งขันแล้ว อุ้ยนักมายากลว่ะ ไม่ใช่นักมายากลขออภัยทุกคนหลินหลิน โอเค ถือว่าได้อยู่ อีกตัวหนึ่งอย่างที่ผมบอก เราดู หากไม่อยากถูกฆ่าแล้วก็ แม่งผู้ส่งสารทะเลลึกว่ะ เฮ้ย ไม่ตรงกับที่เราพูดไว้เลยว่ะ ไม่เป็นไร มาถึงช่วงไฮไลท์ของเราทุกคนนะ เก้าตั๋วม่วง ผมขอล็อกไปที่ลูกแก้ว อีกาสไนนะ อ่ะ ขอคนก่อนผมไปสุ่มนะ ผมขอแจกโค้ดทุกคนกันนะ ตอนนี้โค้ดที่ใช้ได้นะผมนะ ก็จะมีโค้ด โอ พี เอ็ม Go ฟึบ นี่ครับผม แล้วก็ต่อไป เอ้ย โค้ดนี้ใช้ไปแล้ว โอ พี เอ็ม FIFA ทุกคนนะ เอฟ ไอ เอฟ เอ ฟึบ โอเค แล้วก็ โอ พี เอ็ม สองห้าครับผม สองห้า เจ ยู เอ็น อี นี่ครับผม โค้ดนี้นะ แล้วก็โค้ดสุดท้ายก็คือ Go Go โอ พี เอ็ม ที่ผมแจกไปในเมื่อวานนะ ทำให้เราสามารถหาตัวม่วงได้แบบบึมบัมนะ โค้ดนี้นะครับทุกคนนะ มา ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับทุกคนนะ เราซัดกันเลยกัน ใบแรก ฟึบ ใบแรกยังไง ใบแรกยังไง ผมบอกเลยว่าเซิร์ฟเวอร์ใหม่ตอนนี้แม่งแจกตัวม่วงโคตรเยอะนะครับผม ยังไงก็ดีจริงๆทุกคน เออ กลับมาเล่นตอนนี้ก็ยังเฟี้ยวกันอยู่นะสำหรับตรงนี้นะ โอ้โห เราอย่าเพิ่งไปเสียใจนะทุกคนนะ ถ้ามันเป็นสีฟ้านะ เพราะว่าสีฟ้าเนี่ยมีโอกาสออกลูกแก้วด้วยนะครับผมนะ มีโอกาสออกลูกแก้วสูงนะ ถ้าเป็นสีทองเนี่ยมันมีโอกาสออกเป็นตัวมากกว่านะ มา ลุ้นกันต่อ ยังไง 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 ไซตามะกระโดดต่อยก้อนเกลือเป็นประกายแสงสี โอ้โห ฟ้าอีกแล้ว มึงก็ฟ้าบ่อยเกินเนาะ ฟ้าบ่อยไป ไปผมโลที่สาม โลที่สาม โลที่สาม ยังไง โลที่สาม ฟึบ ฟึบ โลที่สามยังไง ฟึบ สีอะไร โอ้โห ฟ้าอีกแล้ว เกม ถามจริง กูถามมึงจากใจเกม ฟ้าเยอะไปน้องจริงๆฟ้าเยอะไป ไปโรยสี่ โรยสี่ ฟึบกดข้ามแม่ง บันบันแมน และโลที่ห้าครับผมฟึบ นะ ยังไง ยังไงเกมขอดีๆขอลูกกงลูกแก้วนะขอลูกกงลูกแก้วจริงๆขอลูกกงลูกแก้วมา มาหน่อย มาหน่อย มาโอ้โหม่วงตัวอะไรอะกำจัดเหล่าฮีโร่โอ้ย ไอเวนเอ้ยราชานั้นฟ้า ต่อครับผม ไป ยังไง ยังไง ไซตามะกระโดดต่อยก้อนเกลือรูดดากไปหนึ่งทีเป็นประกายแสงสีทองไหมทองไหมแม่ง ยังฟ้า ไอเวนเอ้ยกลิ่นมาทุกคนกลิ่นมาตรงนี้กลิ่นมาทีเผลอโอ้โหปู มนุษย์ปูครับผม เข็มปิดบอกเลยเข็มปิดไปต่อ ฟึบโอ้ ตกใจอย่างน้อยฉันก็เป็นฮีโร่ระดับ เอ สเน็กอืมผมบอกแล้วมาแน่นอน และโลท้ายครับผมไป ฟึบเรียบร้อยมนุษย์ปูสองตัว โอเคไม่เป็นไรครับทุกคนนะเดี๋ยวผมเปิดต่อเลยแล้วกันไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวผมซื้อตรงนี้ต่อเลย ไอ ดี นี้นะ หนึ่ง สองได้กี่เพชรได้กี่แพ็คสาม แล้วก็สี่ครับผมซัดไปเลย ประมาณนี้ประมาณนี้รับตัวตรงตัวแดงมาก่อนฟึบฟึบฟึบโอเค ไปซัดกันต่อได้อีกประมาณ นิดหน่อยครับผมสี่โลมาตัวเหลืองไปก่อนเลย ขอแค่เราพี่น้องร่วมมือกันฟูเคเกาไข่ครับผม บอกแล้วมาแน่นอนฟูเคเกาไข่เนี่ย ตัวเนี้ยมันล็อก มันล็อกครับผมผมบอกแค่นี้ว่ามันล็อกต่อ ฟึบยังไง ยังไงโอ้โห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  หนักจัดหนักจัด ไปต่อฟึบกดข้ามอุ้ยทองมา ออก อ๋อ ภูริภูริพิซันเนอร์ สับศอกแม่งเกมผมถามจริง สาระเลย สาระแบบไม่เอาสาหร่ายเลย สาระแบบไม่เอาสาหร่ายเลยคืออย่างนี้จริงดิ อย่างนี้จริงดิทองได้ปะโอ้โห ม่วง โอเค โอเคครับผมตัวอะไรควรรอกำลังเสริมผมบอกแล้ว ผมบอกแล้ว แม็กสายฟ้าอืม โอเคครับทุกคนนะวันนี้ก็เป็นประมาณนี้ครับผมนะแล้วก็เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าผมสุ่มใน stream เนี่ยตัวม่วงเนี่ยผมสุ่มไปหมดอีกสี่ ไอ ดีนะครับทุกคนนะบอกเลยว่าทองออกฉูดฉาดแน่นอนและผมแจกแน่นอนนะครับทุกคนนะแต่ทุกคนต้องไปสุ่มก่อนนะว่าจะได้ ไอ ดี ไหนนะครับผมนะไปดูกันเลยไป
ปึ๊บนี่เดี๋ยวไปแจกคลิปต่อเดี๋ยวไปแจกคลิปต่อ เดี๋ยวไปแจกคลิปต่อ ยังไง ยังไงกดข้ามแม่งเลย สุดยอดสุดยอดโลแรกสุดยอด โลต่อไป มาดิมาดิรวมแล้วมาเท่าไหร่แปดสี่สามสองสามสองใบเฮียมันก็เกือบครึ่งอ่ะเกือบครึ่งตู้อ่ะสามสองใบอ่ะมาดิเฮ้ยเกมสามสองใบ สามสิบสองใบเฮ้ยทองเฮ้ย เชี่ย แม่ง เหี้ยต่อยแม่งสักทีเกมโอ้โห กูสาดีใจ โอ้ แม่งสับศอกแค่เสียอารมณ์เลยสับศอก โรยสาม แม่งได้หินโรยสามมาทุกคนกูสาดีใจทองเออกูสาดีใจทองมาแม่งอะไรวะเนี่ย มาเฮ้ยจะสูตรนี้ได้ผลปะ สูตรให้เธอมาไม่กระโดดช้าด้วย โอ้โหม่วง ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ จงคำรามก่อนหน่อไม้ แม่งเอ้ย กู กูปวดหัวเลยอะเซ็งเลยอะเซ็งเลยอะ เซ็งเลยอะแม่งเซ็งเลยอะ ปึ๊บ ปึ๊บมาดิมาดิ มาดิมาดิยังไงอ่ะกดสุ่มเลย ลงแต่เขาต่อเชียร์เตรียมไม่แตกครับโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเกม เกมกูถามจริง ถามไปถามจริงเลยเหลือสี่ใบผมได้ลูกแก้วราชาใต้ดินควรเอาหรือขายดีครับแล้วแต่นะครับผมเล่นจะเก็บไว้เล่นก็ได้นะหรือขายก็ได้ แล้วแต่นะครับผมมา ไป ไปกันต่อไปกันต่อยังไงที่ขอจริงๆเฟี้ยวๆขอเฟี้ยวๆทองมานี่เมื่อกี้หนึ่งสองสามขอกดไซตามะทีนึงโป๊ะแล้วกดขอกดไซตามะทีนึงแล้วกด ยังไง ภาพจำยังชัดเจน เอ้ย ใครมีสูตรไหนพิมพ์มาดิไหนใครมีสูตรไหนพิมพ์มาบ้างดิ จริงไหมใครมีสูตรไหนพิมพ์มาหน่อยดิ ใครมีสูตรไหนพิมพ์มาหน่อยสาระเลยใครมีสูตรไหนพิมพ์มาหน่อยดิ ใครมีสูตรไหนพิมพ์มาหน่อยโอ้โห สูตรก๋วยเตี๋ยวดิสูตรก๋วยเตี๋ยวสูตรก๋วยเตี๋ยวต้องรูดดาบไซตามะทีนึงปึ๊บโอเครูดแล้วสูตรก๋วยเตี๋ยวไม่ต้องเสียวรูตูดแล้วช็อตนี้ สูตรก๋วยเตี๋ยวไม่ต้องเสียวรู เสียวรูตูด ภาพเดิมๆภาพเดิมๆถาม เปลี่ยนแนวโอเคเปลี่ยนแนวเปลี่ยนแนวมาเปลี่ยนแนวกี่แนววันนี้โอ้โหคนเรียนเรียนบึ้มบอกเลยบึ้มอ่ะไม่ลงนะเติมเนี่ยแต่คนเรียนบึ้มอ่ะไปแนวแนวเขียวแล้วแนวท้ายแล้วนะเฮ้ยหกหกโอ้โหศูนย์หกสี่ได้ศูนย์หกหกอ่ะอ่ะศูนย์หกห้ามาแนวนี้คนไม่ค่อยเยอะ แนวนี้คนไม่ค่อยเยอะที่เผลอแม่งเลยที่เผลอแม่งเลยที่เผลอแม่งเลยกดค้างสิบห้าวิแล้วก็จุดโอเคสิบห้าวินะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าอ่ะ ได้ผลเหรอวะได้ผลจริงเหรอเปลี่ยนแนว เจโรลายจุดอีเชี่ย มันได้ผลตรงไหนน้องศูนย์หกศูนย์นะ เปลี่ยนแนวอย่างศูนย์หกศูนย์นะเฮียแต่ละองค์กูจะรู้อ่ะ แต่ละส่วนรูเตี๋ยวเนี่ยส่วนรูเตี๋ยวเนี่ยกูเปลี่ยนลูกแก้วเนี่ยจะทำไมมันยากไปนะกูเอาเกลวิ่งก็ได้กูวิ่งขายตัวเจ็ดร้อยกูเอาเกลวิ่งก็ได้มามาแนวลูกแก้วแล้วแนวลูกแก้วแล้วเกมไหวดีสาอะไรกดข้ามมา ไม่ อย่าติดลมอ่ะทุกคนติดลมอ่ะ ขออีกหนึ่ง ไอ ดี พอ
โอเคครับทุกคนนะก็เป็นประมาณนี้นะ เดี๋ยว ไอ ดี ผมก็จะแจกไว้ใต้คอมเมนต์นี้นะ เอาไปก่อน ห้า ไอ ดี หลังจากลงคลิปนี้นะครับทุกคนนะ ส่วนอีก ห้า ไอ ดี เนี่ยผมจะแจกให้ตอนประมาณ AirDrop แล้วกันเหมือนเดิม AirDrop แล้วกันเหมือนเดิมนะครับทุกคนนะ เป็นประมาณนี้ครับทุกคนนะ ฝากกันกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับทุกคนนะ ใครลงเซิร์ฟเวอร์นี้หรือใครไม่ลงเซิร์ฟเวอร์นี้ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เหมือนเดิมนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ